กับน้ำตำบักหุ่งกระเด็นใส่ตานี่สุดยอดเลยค่ะแต่ว่าบ่ต้องล้าง ล้างบ่ได้ ต้องรับตาแล้วกระพริบกระพริบมันก็หายไปเอง กับน้ำ เตี๋ยวเนื้อค่ะมื้อนี้ได้ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ มากินนำกันเด้อพี่ๆทุกคน เลิฟๆทุกคนนะคะจะกินข้าวเหนียว กินก๋วยเตี๋ยวข้าวเหนียว กินก๋วยเตี๋ยวซื้อบ่อิ่มหรอกค่ะ มันเฮ็ดแนวกินบ่ทันค่ะ ตัวสิต้มตัวสิเปื่อย ก็เลยเอาแบบฉุกเฉินซะก่อน น้ำลายก็ไหล ที่กินเส้นเล็กค่ะ กินเส้นเล็กให้เบิด ผัด ถั่วงอก ชิมก่อน แซ่บ ชิมก่อน แซ่บ เตี๋ยวเนื้อค่ะมื้อนี้ได้ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ มากินนำกันเด้อพี่ๆทุกคน เลิฟๆทุกคนนะคะ ที่กินเส้นเล็กค่ะ กินเส้นเล็กให้เบิด ค่ะเพื่อนๆ เบิ่งสีสันก็สิอาจจะเผ็ดแต่ว่าบ่เผ็ด คนมากินก็มักนะคะเนาะ ชิมก่อน แซ่บ ขอบคุณผู้สนับสนุนนะคะ ขอบคุณ เพื่อนๆผู้ติดตามทุกท่าน ขอบคุณท่านผู้ที่รับชมคลิปจนจบ ผู้ที่น่ารักน่ารัก ขอบคุณนะคะคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อเพื่อนๆเพื่อนๆ เบิ่งสีสันก็สิอาจจะเผ็ดแต่ว่าบ่เผ็ด ชิตาจะปรุงออกเปรี้ยวหวาน แซ่บหลายค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อย ตำบักหุ่งกระเด็นใจ สวัสดียามบ่ายค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ หิวข้าวหิวข้าวเลยไปซื้อก๋วยเตี๋ยวค่ะก๋วยเตี๋ยวคือเก่ามื้อนี้ ขนาดทางธรรมดาเลยค่ะพุ่นถ้วย ไปแล้วค่ะ สวัสดียามบ่ายค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ หิวข้าวหิวข้าวเลยไปซื้อก๋วยเตี๋ยวค่ะก๋วยเตี๋ยวคือเก่ามื้อนี้ แต่ก๋วยเตี๋ยวยี่ตามมากินเส้นเล็กค่ะ เส้นเล็กกับวุ้นเส้น คนมากินกับมากนะคะเนาะ ตำบักหุ่งกระเด็นใจ ผัก ถั่วงอก เป็นเบื้อง เบิ่งสีสันก็สิอาจจะเผ็ดแต่ว่าบ่เผ็ด มันเฮ็ดแนวกินบ่ทันค่ะ ตัวสิต้มตัวสิเปื่อย ก็เลยเอาแบบฉุกเฉินซะก่อน น้ำลายก็ไหลเป็นเบื้อง เบิ่งสีสันก็สิอาจจะเผ็ดแต่ว่าบ่เผ็ด เปื่อยเนื้อเปื่อย ต้องขอโทษขออภัย ท่านที่ไม่ทานเนื้อด้วยนะคะ ถ้ามันกินง่าย เตี๋ยวเนื้อค่ะมื้อนี้เด็กก๋วยเตี๋ยวเนื้อ มากินนำกันเด้อพี่ๆทุกคน เลิฟๆทุกคนนะคะจะกินข้าวเหนียว กินก๋วยเตี๋ยวข้าวเหนียว กินก๋วยเตี๋ยวซื้อบ่อิ่มหรอกค่ะ อ่า เพื่อน ช่วงนี้ส่งงานน้อยค่ะ ตอบน้อย ประสิทธิภาพก็ ลดลง จะกินเส้นเล็กค่ะ กินเส้นเล็กให้เบิด ผัก ถั่วงอก ก็จะกินข้าวเหนียว กินก๋วยเตี๋ยวข้าวเหนียว กินก๋วยเตี๋ยวซื้อไม่อิ่มหรอกค่ะ คนมากินกับมากนะคะเนาะ น้ำก๋วยเตี๋ยวก็เด็นใส่นะ บ่ซ้ำน้ำตำบักหุ่งค่ะ มันเห็ดแนวกินบ่ทันค่ะ ตัวสิต้มตัวสิเปื่อย ก็เลยเอาแบบฉุกเฉินซะก่อน น้ำลายกันไหลประสิทธิภาพก็ ลดลง ชิมก่อน แซ่บ แต่ก๋วยเตี๋ยวยี่ตามากกินเส้นเล็กค่ะ เส้นเล็กกับวุ้นเส้น ถ้ามันกินง่าย ตำหุงกระเด็นใจ ชิตาจะปรุงออกเปรี้ยวหวาน แซ่บหลายค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยค่ะ เพื่อน ช่วงนี้ส่งงานน้อยค่ะ ตอบน้อย สวัสดียามบ่ายค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ หิวข้าวหิวข้าวเลยไปซื้อก๋วยเตี๋ยวค่ะก๋วยเตี๋ยวคือเก่ามื้อนี้ น้ำก๋วยเตี๋ยวก็เด็นใส่นะ บ่ซ้ำน้ำตำบักหุ่งค่ะ เนื้อเปื่อย ต้องขอโทษขออภัย ท่านที่ไม่ทานเนื้อด้วยนะคะ ประสิทธิภาพก็ ลดลง มันเห็ดแนวกินบ่ทันค่ะ ตัวสิต้มตัวสิเปื่อย ก็เลยเอาแบบฉุกเฉินซะก่อน น้ำลายกันไหล ชิมก่อน แซ่บ ก็จะกินข้าวเหนียว กินก๋วยเตี๋ยวข้าวเหนียว กินก๋วยเตี๋ยวซื้อไม่อิ่มหรอกค่ะ ตำหุงกระเด็นใจ กับน้ำตำบักหุ่งกระเด็นใส่ตานี่สุดยอดเลยค่ะแต่ว่าบ่ต้องล้าง ล้างบ่ได้ ต้องรับตาแล้วกระพริบกระพริบมันก็หายไปเอง กับน้ำเพื่อนๆ เบิ่งสีสันก็สิอาจจะเผ็ดแต่ว่าบ่เผ็ด ประสิทธิภาพก็ ลดลง ชิตาจะปรุงออกเปรี้ยวหวาน แซ่บหลายค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อย ที่น่ารักน่ารัก ขอบคุณนะคะคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อเพื่อนๆ